สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม ปี 65 นะเป็นวันพฤหัสและเป็นวันหยุด ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ แล้วก็เป็นวันที่มีการหยุดยาวทั้ง 4 วันผมคิดว่ามีหลายครอบครัวที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับขอให้มีความสุขการเที่ยวต่างจังหวัดสำหรับวันนี้ผมมีอะไรพิเศษในเพจของผมนะครับคนเริ่มเข้ามากดไลค์ กันมากขึ้นนะครับผมจะแจกหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เป็นหนังสือ AQ นะครับเป็นหนังสืออึดเกินพิกัดนะครับหน้าปกหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าปัจจัยที่สำคัญในการเข้าสู่ความสำเร็จและเปลี่ยนอุปสรรคและขวากหนามให้กลายเป็นโอกาสแห่งชีวิตนะครับหนังสือเล่มนี้จะแจกแต่ขอให้ติดตาม ฟังการรีวิวของหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับท้ายๆเนี่ยผมจะตั้งคำถามแล้วขอให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับสำหรับตอนที่ผมรีวิวอาจจะมี เสียงจากโทรทัศน์เพราะผมเปิดรายการวิทยุของรัฐสภารายการวิทยุของรัฐสภาเนี่ยเป็นรายการที่ให้สาระประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็ให้สาระทางด้านการเมืองกฎหมายด้วยนะครับ พอดี ผมฟังไปด้วยเพราะชอบแต่บางท่านอาจจะไม่ได้ฟังเพราะเนื่องจาก ส่วนใหญ่แล้วเขาประชุมรัฐสภาเนี่ยประชุมสสประชุมวุฒิเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์คนก็ทำงาน อาจจะได้ฟังอีกทีก็เป็นข่าวที่เป็นไฮไลท์สำคัญของการอภิปรายผมจะบอกเลยว่าการอภิปรายของสสและสวเป็นผู้ทรงวุฒิของด้านต่างๆที่เขาได้รับการเลือกตั้งมาเนี่ยครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์นักกฎหมายก็เยอะมากครับระดับ หัวระดับอาจารย์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์นักสังคม นักอะไร อะไรที่เป็นนักวิชาการแล้วก็เป็น บุคคลทั่วไปที่เป็นปราชญ์แห่งชาวบ้านก็มีเข้ามาเยอะแยะนะครับ ก็เลยฟังแล้วมีความรู้ถ้าใครอยากจะมีความรู้ด้านนี้ผมก็จะไปติดตามและนำ มารีวิวเอาความรู้มาสรุปให้ท่านฟังสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับสำคัญมากก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องไปที่ สารบัญนะครับสารบัญเนี่ย พอสารบัญเนี่ยสำคัญ เวลาเราไปร้านหนังสือเราต้อง พอเปิดหน้าหนังสือว่าน่าสนใจต้องเปิดไปดูสารบัญว่ามีอะไรน่าสนใจมากมากนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นทั้งหมดแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนนะครับ10บท หนา400กว่าหน้านะครับ ในส่วนที่1เขาพูดอย่างนี้นะครับเขากล่าวถึงความสำเร็จในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของหนังสือเล่มนี้ คอนเซปต์คือ อึด แล้วผมก็ชอบเล่มนี้แล้วก็ใช้ชีวิตเวลาไม่ว่าจะฝึกทางทหารการเรียนหนังสือการทำงานเนี่ยอยาก ได้แนวคิดจากหนังสือเล่มนี้คือเขาบอกอึดเต็มพิกัดอึดเกินพิกัดเลยนะครับคือเราจะทำอะไรต้องมีความอึดนอกจากมี IQ นะก็ต้องมี AQ ซึ่งเป็น ความฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลาย แล้วยังมีเรื่องของ EQ นะครับเรื่องเชาวน์อารมณ์ใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็สำคัญนะครับ การประสบความสำเร็จในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากในบทที่1เขาพูดถึงมุมมองแห่งความสำเร็จนะครับเขาพูดถึงการไต่เขา นะครับเราพูดถึงคำถามพื้นฐานของความมีประสิทธิภาพของมนุษย์ แล้วก็พูดถึง AQ คืออะไรในหน้าที่ 20 เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ฟังว่า AQ เนี่ย คืออะไรนะครับเพราะว่าเราต้องทราบก่อนในเรื่องของคำนิยามนะครับเป็นหน้าที่ 20 เพราะ AQ เนี่ยคือความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรค และความยากลำบากและความฉลาดที่จะฝ่าฟันวิกฤตซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการประสบความสำเร็จของชีวิตนะครับ AQ เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากพื้นฐานการวิจัยที่โดดเด่นจากมหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียงหลายแห่งนะครับจากการศึกษาข้อความทั่วโลกมากกว่า 500 ชิ้นจาก 3 สาขาใหญ่ๆจิตวิทยาการเรียนรู้นะครับ จิตเวชประสาทและ คุ้มภัยกันวิทยารวมถึงสาระประสาทวิทยานะครับจึงประกอบด้วยองค์ประกอบ แนวคิดเชิงปฏิบัติที่สำคัญ 2 ประการ คือเป็นทฤษฎีที่ มีความเป็นวิทยาศาสตร์และสามารถประยุกต์ใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งแนวคิดและเครื่องมือต่างๆที่แสดงในที่นี้ได้รับการฝึกฝนขัดเกลามาเป็นเวลานับ ปี โดยการประยุกต์ใช้กับผู้คนหลายพันคนจากองค์กรต่างๆทั่วโลกซึ่งคุณจะได้ อ่านเกี่ยวกับความท้าทายและความสำเร็จของพวกเขานะครับ AQ แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ AQ เนี่ยอันดับแรก AQ เป็นโครงสร้างกรอบความคิดใหม่เพื่อ การเข้าใจและขยายมุมมอง แห่งความสำเร็จให้ก้าวขึ้นนะครับโดยสร้างมาจากพื้นฐานที่พิสูจน์จากงานวิจัยที่โดดเด่นนะครับอันนี้อ่านย่อๆแล้วกัน อันดับที่ 2 AQ เนี่ยรูปแบบอันดับที่ 2 เป็นการวัดและประเมินว่าคุณจะตอบสนองต่อวิกฤตอย่างไรนะครับอันดับสุดท้ายเนี่ย ในรูปแบบสุดท้ายของ AQ ซึ่งแบ่งเป็น3รูปแบบเนี่ยนะครับอันสุดท้ายเป็นชุดเครื่องมือที่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยปรับปรุงการตอบสนองคุณที่มีต่อภาวะวิกฤตนะครับโอ้ดีมากเลยพออ่านไปแล้ว ในบทที่ 1 มุมมองแห่ง ความสำเร็จเนี่ย พอเรื่องของ AQ คืออะไรเขาก็จะพูดถึงเรื่องของภูเขาการปีนเขาขึ้นสู่ความสำเร็จนะครับวิกฤตที่เลือกไม่ได้ต้นไม้แห่งความสำเร็จและก็ความฉลาดในการฝ่าฟันในบทที่2เนี่ยเป็นยุคแห่งวิกฤตวิกฤต แบ่งเป็น3ระดับ ทำไมถึงจะออกมาแย่อย่างนี้เราบอกว่า 4 ทางแยกอันตรายระหว่างทางที่ขึ้นสู่จุด สูงสุดแล้วก็ทางเดินที่ปลอดภัยนะครับ บทที่3เป็นศาสตร์แห่ง AQ นะครับต่อมาในส่วนที่2เนี่ยเป็นการวัดและทำความเข้าใจของ AQ ของคุณนะครับก็จะประกอบด้วยบทที่4ที่5นะครับบทที่4เป็นการทดสอบความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ บทที่5คือการตีความระดับ AQ และพลังในการก้าวถึงจุดมุ่งหมายนะครับ ในส่วนที่3ในการพัฒนา AQ ของตนเองและผู้คน และองค์กรของคุณนะครับ เขาจะกล่าวเป็นในบทที่6 7 8 9 จนถึง 10 นะครับ เขาก็จะกล่าวในเรื่องของทักษะการพิสูจน์ ทักษะการปีนเขาการประยุกต์ ใช้ลำดับ การฝ่าฟันอุปสรรคอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ยุคแห่งความคิดในทางวิบัติเนี่ยไฟป่าแห่งจิตการหยุดคิดในทางวิบัตินะครับ อันนี้อ่านย่อๆเดี๋ยวผมจะดูดิว่าข้อความสำคัญอะไรตรงไหน ที่ดีนะครับ เขาบอกว่าวิกฤต3ระดับนะครับวิกฤต3ระดับก็จะมีภาพนะครับมันมีระดับปัจเจกบุคคลระดับที่ทำงานระดับสังคมนะครับ วิกฤตระดับสังคมเนี่ย เขาก็กล่าวไว้เลยครับวิกฤตระดับสังคมความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเราคือการล่วงละเมิดจากคนแปลกหน้า แต่บรรดาผู้รักษากฎหมายจะย้ำอยู่เสมอว่าอาชญากรรมส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากญาติและคนใกล้ชิด ของเหยื่อมากกว่าแล้วขณะนี้ข้อมูลที่ถูกเข้าใจผิดก็ถูกตีแผ่ออกมานะครับอันนี้จากหนังสือ นะครับแล้วก็มีเรื่องของอาชญากรรม เป็นสิ่งที่คนอเมริกันกังวลมากที่สุดและถือเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นวิกฤตของสังคม คืออาจจะกล่าวในเรื่องของสังคม ในเรื่องของในที่ทำงานเนี่ยนะครับในที่ทำงานก็ ผลจากการทำงานต้องตะเกียกตะกายอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเพิ่มเติมความรู้และทักษะของตัวเองความหวาดกลัวของ การ ตระหนักว่าทุกคนนั้นทำงานเพื่อตนเองดังนั้นอะไรเป็นผลประโยชน์ในการ ทำมากขึ้นแต่รายได้น้อยลงในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาคนทำงานชาวอเมริกันได้เพิ่มเวลาทำงานขึ้นอีก 1 เดือนจากตารางการทำงานของพวกเขา 1 ปีพวกเขาทำงานมากขึ้นแต่มีรายได้ลดลงอันเป็นผลของความคับข้องใจเพิ่มพูนขึ้นมากเลย อันนี้ก็กล่าวถึงปัญหา นะครับแล้วก็ปัญหาของปัจเจกบุคคลนะครับ อันนี้เป็นหนังสือที่ผมจะแจก ใครคอมเมนต์มาว่า AQ อึดเกินพิกัดคนแรกรับไปเลยเล่มนี้ผมส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ